นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางมาเที่ยวชายหาดสมิหลา จังหวัดสงขลาอย่างคึกคักในช่วงปิดภาคเรียน หลังยกเว้นการยื่นรายการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร ด่านพรมแดนสะเดาชั่วคราว ทำให้การเดินทางสะดวกขึ้น สืบเนื่องจากกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบยกเว้นการยื่นรายการตามแบบรายการของคนต่างด้าว ซึ่งเดินทางเข้ามาในหรือออกไปนอกราชอาณาจักร หรือแบบตมหกณด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นการชั่วคราว ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับช่วงฤดูการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวมาเลเซีย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่จะเดินทางผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง พบว่าหลังจาก หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันแรกของการยกเว้นยื่นแบบตมหกส่งผลให้การเดินทางท่องเที่ยวสะดวกมากขึ้น มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางเข้าประทับตรากับตม.เพื่อเดินทางเข้าประเทศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่วนใหญ่เข้ามาโดยรถยนต์ส่วนบุคคล และในวันธรรมดาจะมีคณะทัวร์กรุ๊ปเล็ก ส่วนในวันหยุดจะเป็นคณะทัวร์กรุ๊ปใหญ่ ซึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเดินทางเข้ามาประมาณ แปดพัน คน นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียรายหนึ่งเล่าว่าการที่รัฐบาลไทยได้ยกเว้นแบบตมหก หรือที่นักท่องเที่ยวเรียกว่าไวท์การ์ดในการผ่านด่านพรมแดนสะเดา ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยอำนวยความสะดวกได้มาก และอยากให้มีการนำไปใช้ในด่านพรมแดนอื่นๆด้วย เช่น ด่านปาดังเบซา อำเภอสะเดา ด่านศุลกากรบ้านประกอบ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา รวมถึงด่านพรมแดนวังประจัน จังหวัดสตูลเพื่ออำนวยความสะดวกให้ชาวมาเลเซียเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยในจำนวนที่มากยิ่งขึ้น ขณะที่นักท่องเที่ยวอีกรายได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลไทยที่ผลักดันนโยบายนี้ออกมา ซึ่งทำให้เดินทางได้สะดวกมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาถึงแม้การกรอกเอกสารแบบตมหก จะมีรายละเอียดไม่มากนัก แต่ก็ต้องใช้เวลาในการเข้าคิว เพื่อรอกรอกเอกสารค่อนข้างนาน การลดขั้นตอนลงสามารถช่วยให้ผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองไปได้ถึงประมาณหนึ่งชั่วโมง